สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็ FC มาเรื่อยๆนะคะ มากันเยอะเลยนะคะ มาจากพังโคนนะคะนี่ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เป็นไงแม่ได้สามโตละไป
เออให้ปู
จ้า เอาสามโตคันว่าได้หกโตก็เอาสามโตเด้อแม่เด้อ
สามโตก็เอาดอกเนาะ
จ้า ขอให้แต่ถึกเนาะ
จ้า สิมาจ้างนางรำ
ขอคุณแม่โชคดีนะ จ้า
หลายๆเนาะ
อุ้ยแมนอยู่ค่ะแม่
เออ
มื่อนี้ดีนะบ่ค่อยฮ้อนปานใด
แม่นก็จังว่ามาบ้าน
เมื่อวานฮ้อนฮ้อนมื้อนี้มีลมอยู่
คุณเฮา
จ้าเมื่อวานบ่มีลมอุ้ยฮ้อน
ลุงพลไปใส่สะ
เพิ่นไปธุระค่ะแม่ เพิ่นไปทำบุญ
เออคนดังเนาะ
<laughs>
แต่เขาก็ ย้ายมาเดือนไหนฮะ
ย้ายมาเดือนใดจำบ่ได้
อืม แต่ว่ามาสั่งข้าวเดียวจน
ใกล้ แคบเดียวสิถึงปีแล้ว
เจริญ เจริญไว้ขนาด
ขอเอาอยากได้ตัวใดก็ขอโลดแม่ <laughs>
เป็นไหนอยู่ดอกปู
จ้า ตั้งใจมาแล้วเนาะ
แล้วตนลูกหลาน
จ้า ตอนนี้ FC ก็มาขอพรนะคะ
โอ้ยยายอยู่สุดท้ายควันมาหายายเลย
มันหลายคนมันเลยขวัญ
เออ ยายอยู่ถึงที่ก็ได้
นี่นะคะ FC ก็มานะคะ มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้โชคดีหน่อยมีลมนะคะ วันนี้ สวนสุขเราก็นู่นนะคะ ดอกไม้สวยเต็มสวนเลยนะคะ สวนสุข ขอพรปู่ปาริจิตนะคะ FC นะคะ
สาธุสาธุอยู่แล้ว
FC ก็มาขอโชคนะคะ มาเสี่ยงโชค
นี่เด้นี่ดีกองนี่ดีใบเซียมซี่ ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งเอานางรำมาถวายเลย
แมน
บ่ว่าได้บ่เอารางวัลที่หนึ่งก็ได้เอาเลขท้ายสะเอาเลขสามตัวตรงๆนี่ล่ะ
แมนเนาะ เอาจากพันคูณพันก็ได้
แม่น นี่ล่ะเอางวดวันที่2พฤษภานี่ล่ะ
เราวันที่2เนาะ
จ้ะงวดวันที่2พฤษภานี่ล่ะ มันสั่นละไป
อืม
เลขนี้ก็
ติดตามมาตลอดตั้งแต่อยู่กกอกนะคะนี่
อ่านมาจากไหนเนี่ยอ่านมัน
ถ่ายรูปได้ทุกส่วนขึ้นไปไหว้ข้างบนได้นะคะ
อ่านให้ยายฟังหน่อยไหม เลขอะไร
คุณแม่ก็บอกว่าติดตามมาตั้งแต่สมัยอยู่กกอกเนาะ แกก็จะตามมาที่นี่นะคะ มาที่นี่มันใกล้กว่าไปที่กกอกนะพูดถึงเนาะ
จ้า
ถ้าไปกกอกมันไกลเด้ เป็น100 กิโลพุ่นเด้ มาที่นี่มันไม่ถึงเนาะ มันแค่50-60
ใช่ค่ะ
มาจากพังโคนมานี่ประมาณเท่าไหร่60หรือ70
สักกิโล
ประมาณ70นะมั้ง
ไม่ถึงขับรถไม่ถึงชั่วโมง
นั่นแหละ แต่ถ้าเราไปทางสกลมันเป็นชั่วโมงเป็น100 กิโลอะ ถ้าไปกกอก
เรียนรถมา35นาที
เออ นั่นแหละ แต่ถ้าเราไปทางกกอกมันประมาณ100 กว่ากิโล
แล่นรถ35นาทีฮอด
แป๊บเดียวเองเนาะ
เรียนลุงพล
ไหน นั่นแหละไปถ่ายเอา อีแม่เห็นแล้วอีแม่ไปถ่ายเอาโลด ไปยืนข้างเพิ่นแล้วก็ไปถ่ายเอา
รูปรอเด้
จ้า มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดบุญค่ะ
เพิ่นไปติดตามเพิ่น
จ้า จ้า วันนี้แกไปทำบุญนะคะ จ้า
บ้านกกอก
ค่ะ
โอ้ รูปหล่อ ไปเบิ่งลุงพล
ถ่ายเอาเลยแม่ ไปถ่ายเลย เห็นแล้วก็ถ่ายโลด นั่นไง รูปตรงศาลาธิดาเศรษฐีน่ะ ของคุณยูโรน่ะ
ว่าสิมาเห็นตัวจริงก็บ่เห็น
เอาต้นนั่นก็ได้ หล่อคือกัน ป้าก็สวยนั่น <laughs> สวยหล่อทั้งคู่ ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายอยู่ข้างๆ เลย ได้คล้องแขนด้วยนั่น วันนี้เงียบนิดหนึ่งนะคะ โอ้ย <coughs> วันนี้ก็โชคดีหน่อยมีลม โอ้ย ดอกทานตะวันบานแล้ว FC จ๋า ทานตะวันก็บานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด นี่แดด โอ้ ดอกใหญ่นะนี่ นี่ นี่ ทานตะวันบานแล้ว แม่ดา ฝีมือแม่ดานั่นนี่ โอ้ เยอะเลยนะคะนี่ โอ้ จะบานทุกต้นแล้วนี่ นี่นะคะ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ วันนี้ร้อนนิดหน่อยนะคะ ร้อนก็ไม่ร้อนมาก ก็มีลมมาเรื่อยๆ นะคะ แต่ก็ถือว่าร้อนอยู่นะคะ ร้านกาแฟก็เงียบนิดนึง ลุงป้าก็ไปทำบุญเนาะ ลุงป้าไปทำบุญ ยังไม่กลับนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ